คนบันเทิงร่วมพิธีเปิดโรงพยาบาลรามคำแหง สอง และศูนย์รังสีรักษา สี่ มิติ พร้อมดูแลเต็มศักยภาพจากหัวใจทีมแพทย์ สู่ทุกหัวใจผู้ใช้บริการ โรงพยาบาลรามคำแหงรวมหัวใจจากผู้บริหารและทีมแพทย์ จากมือหมอสู่โรงพยาบาลเพื่อทุกคน เพื่อดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มศักยภาพด้วยหัวใจของความเป็นมืออาชีพ และความอบอุ่นตลอด สามสิบเจ็ด ปี โดยมุ่งมั่นที่จะมอบการดูแลรักษาจากคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เฉพาะสาขาอย่างครอบคลุม เพื่อสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของผู้ป่วยทุกท่าน จนได้รับความไว้วางใจในการบริการอย่างท่วมท้น โดยข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ของโรงพยาบาลรามคำแหง คณะผู้บริหารจึงมีแนวคิดที่จะขยายโรงพยาบาลเป็นแห่งที่สอง จึงได้เกิดโรงพยาบาลรามคำแหงสอง ตั้งอยู่ในเขตสะพานสูง โดยโรงพยาบาลรามคำแหงสอง มีความทันสมัย ขนาดใหญ่ เพื่อรองรับการขยายการให้บริการให้ผู้ป่วยได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น และที่นี่ก็ยังมีศูนย์รักษารังสี สี่ มิติ ที่จะช่วยยกระดับคุณภาพในการรักษาผู้ป่วยมะเร็ง โดยได้จัดงานแถลงข่าว พิธีเปิดโรงพยาบาลรามคำแหง สอง และศูนย์รังสีรักษา สี่ มิติอย่างเป็นทางการ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณชั้น สอง อาคารหลัก โรงพยาบาลรามคำแหง สอง
ก็วันนี้เนี่ยก็เป็นวันซึ่ง โรงพยาบาลรามคำแหงสองเนี่ยได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แล้วก็ได้รับความ ร่วมมือแล้วก็จากแขกนะครับโดยเฉพาะผู้บริหารของแต่ละโรงพยาบาล ชุมชนข้างเคียงผู้บริหารองค์กรรัฐที่อยู่ข้างเคียงกับโรงพยาบาลรามคำแหงสอง จนถึงคนไข้ที่เคยใช้บริการเราทั้งโรงพยาบาลรามคำแหงสองและโรงพยาบาลรามคำแหงหนึ่งทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เรามีความรู้สึกภูมิใจในความเป็นหมอของเราซึ่งเราได้ประสานความเป็นหมอกับความเป็นผู้บริหารที่จะมาสร้างโรงพยาบาลโรงหนึ่งคือรามคำแหงสองของเราเนี่ยมามีส่วนในการช่วยดูแลคนของเราในบริเวณกรุงเทพฝั่งตะวันออกในบริเวณมีนบุรีทั้งหมดเป็นความภูมิใจแล้วก็อยากจะขอขอบคุณพวกเราทุกคนที่มาช่วยช่วยกันทำให้ เนื้อหาที่พวกเราทำในวันนี้เนี่ยได้มีโอกาสออกไปแล้วก็ทำให้คนไข้หลายๆคนได้รับรู้ว่าวันนี้เนี่ยที่บริเวณกรุงเทพฝั่งตะวันออกเนี่ยเรามีโรงพยาบาลดีๆโรงพยาบาลที่ตั้งใจที่จะดูแลคนไข้ โดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นคนไทยด้วยมาตรฐานของประเทศสหรัฐอเมริกาในราคาที่คนไทยสามารถเอื้อมถึงได้ทั้งหมดต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทั้งคนไข้ของเราขอบคุณทั้ง ผู้บริหารโรงพยาบาลในเครือของเราทั้งหมดนะครับต้องต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนครับ
ขออนุญาตถามว่าอะไรคือหัวใจหลักในการบริการแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในการในครั้งนี้
เปลี่ยนเป็นน่าจะ คือคือเองของเราเนี่ยพร้อมที่จะดูแลไม่ว่าจะเป็นโรคตั้งแต่เด็กแรกคลอดถึงสูงอายุนะฮะตั้งแต่โรคของทางตาหูคอจมูก สูตินารีเวชอายุรกรรมศัลยกรรมศัลยกรรมกระดูกเรามี หมออายุรกรรมพร้อมทุกอย่างนะครับซึ่งสามารถจะดูแลท่านแล้วก็แพทย์ของเราที่นี่จะเป็นแพทย์ที่มีสามารถดูแลท่านด้วยมีความที่มีคุณธรรมและมีจริยธรรม นะครับ
แน่นอนว่าเป็นการนำนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ในโรงพยาบาลในการรักษาคนไข้ด้วยใช่ไหมคะ
ต่อไป
สวัสดีครับต้องคุณหมอดีกว่าค่ะขอให้เรื่องเรื่องเครื่อง
ต้องคุณหมอค่ะ
คือเราพูดถึงนวัตกรรมในโรงพยาบาลรามคำแหงสอง
มือแพทย์
วันนี้เนี่ย ที่เด่นชัดที่สุดเนี่ยคือระบบการฉายแสงด้วยเครื่องเร่งอนุภาคที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเครื่อง Linac แต่เครื่อง Linac ตัวที่โรงพยาบาลรามคำแหงสองมีเนี่ยไม่ใช่เครื่อง Linac ธรรมดาเป็นเครื่อง Linac เนี่ยซึ่งสามารถที่จะ ฉายแสงในระบบสี่มิติได้ คำว่าสี่มิติก็คือในกรณีที่คนไข้เป็นมะเร็งที่เต้านมที่เราพบบ่อยในผู้หญิง หรือว่าเป็นมะเร็งที่ปอด เนื้องอกแถวนี้เนี่ยมันจะมีการเคลื่อนไหวตามหน้าอกตามช่องปอดที่มีผ่านการหายใจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีตัวสี่มิติตัวนี้เนี่ยจะไม่มีเครื่องมือล็อกเป้า เพื่อที่จะฉายแสงให้ตรงโดนก้อนเนื้องอกโดยตรงโดยที่ไม่ทำอันตรายต่อเนื้อเยื่อปอด หรือเนื้อเยื่อหัวใจซึ่งจะทำให้คนไข้ มีอาการข้างเคียงจากการฉายแสงน้อยที่สุดอันนี้คือความภูมิใจในเรื่องเทคโนโลยีนอกจากนี้เนี่ยที่รามคำแหงสองเนี่ยเรายังมีเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ สาม เทสลาซึ่งในเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ โดยปกติที่เราใช้เนี่ยเป็น หนึ่งจุดห้า เทสลาแต่โรงพยาบาลรามคำแหงสองเนี่ยอยากจะให้มาตรฐานการรักษาของเรานั้นเนี่ยมันสูงขึ้นกว่าโรงพยาบาลทั่วไปเราก็เลยยอมที่จะลงทุนติดตั้งเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ สาม เทสลาเพื่อที่จะทำให้ภาพของเราชัดเจน หรือไม่ในระบบล้างไตของเรานั้นเนี่ยในห้องล้างไตของเราเนี่ยเราใช้ระบบเป็น Double อาร์ โอ นะครับแล้วในห้องล้างไตของเราเนี่ยเนี่ยเราจะมีห้องแยกสำหรับคนไข้ที่เป็นส่วนตัวนะครับทำให้คนไข้นั้นเนี่ย รู้สึกมี privacy มีความรู้สึกว่าไม่ถูกรบกวนโดยคนไข้คนอื่นทำให้การล้างไตซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ สามหรือสี่ ชั่วโมงนั้นเนี่ยเขามีความรู้สึกสบายใจแล้วก็เขาอยากจะมาล้างไตในช่วงสี่ชั่วโมงนั้นเนี่ยก็ทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในระหว่างที่ล้างไต ทั้งหมดเนี่ย หรือแม้กระทั่งในแผนกเด็กของเราในแผนกเด็กของเราเนี่ยนอกจากเรามีหมอเด็กซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางทุกสาขาแล้วเนี่ยเรายังมีการร่วมมือกับมิกกี้มิกกี้เฮาส์ของประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นองค์ไอ้บริษัทที่ทำเครื่องผ้าเสื้อผ้าชั้นนำของโลกในการออกแบบห้องพักเราได้มิกกี้เฮาส์เนี่ยมาออกแบบห้องพักในวอร์ดเด็กของเราทำให้เด็กที่มารักษาที่โรงพยาบาลรามคำแหงสองเนี่ยไม่กลัวโรงพยาบาล นอกจากนี้เสื้อผ้าที่เราในเด็กที่แรกเกิดเนี่ยเรายังใช้เสื้อผ้าของ Mickey House จะทำให้เอ่อเป็นเสื้อผ้าที่มีความรู้สึกเนียนสบาย เพื่อทำให้เด็กที่มาคลอดกับโรงพยาบาลรามคำแหงสองของเรานั้นเนี่ยมีประสบการณ์ที่ดีตั้งแต่เกิดมาในโรงพยาบาลรามคำแหงสองก็สามารถที่จะมีเสื้อผ้าที่เป็นเนื้อเสื้อผ้าเนื้อดีๆ มีความรู้สึกมั่นใจตั้งแต่เกิดในโรงพยาบาลรามคำแหงสองของเรา ทั้งหมดนี่ก็คงไม่สามารถพูดออกไปหมดได้ แต่ทั้งหมดเนี่ยคือความตั้งใจของพวกเราที่เป็นหมอ พวกเราที่เป็นทีมผู้บริหารที่อยากจะมาร่วมกันทำให้ บริเวณกรุงเทพฝั่งตะวันออกก็คือตั้งแต่มีนบุรีหรือบางกะปิหรือหนองจอกเนี่ยเรามีโรงพยาบาลดีๆโรงหนึ่งซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ไม่แพง แล้วก็มีมาตรฐานการรักษาประจำประเทศอเมริกา เพื่อที่จะพร้อมที่จะดูแลพวกเรา ต้องขอขอบคุณพวกเรา แล้วก็ขอบคุณสำหรับคำถามวันนี้ด้วยนะครับ
พี่ต้านิดนึงค่ะวันนี้ความรู้สึกที่มาร่วมงานค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงาน
ก็วันนี้นะคะรู้สึกเอ่อก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับเอ่อทางโรงพยาบาลรามคำแหงสองนะคะแล้วก็โรงพยาบาลในเครือด้วยที่ได้เปิดอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่ส่งต่อสิ่งดีๆนะคะการรักษาดีๆที่ทันสมัยนะคะให้กับผู้ป่วยทุกคนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยโรงพยาบาลรามคำแหงสองจริงๆแล้วมันก็เหมือนบ้านหลังที่สองของต้าค่ะคือมาบ่อยมากมาตั้งแต่ เอ่อยังไม่มาตั้งแต่เปิดแรกๆเลยนะคะเราก็เรารู้สึกถึงเห็นถึงเอ่อ
เปิด เพิ่งเปิด
ทีมเชี่ยวชาญ professional นะคะของทีมแพทย์นะคะรวมถึงทีมงานต่างๆ เจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะเราก็เล็งเห็นว่าน่าจะเป็นโรงพยาบาลอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะคะที่สามารถทุกคนสามารถไว้ใจแล้วก็เข้ามารักษาได้ที่นี่ค่ะ
สุดท้ายอยากให้เชิญชวนนะคะ ให้ฝากโรงพยาบาลที่นี่ค่ะ
ก็เดี๋ยวให้คุณเอิร์ธพูดสักนิดนึงดีไหมคะอยากให้อ่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะก็ยังไงถ้าเกิดว่า
ฮะ
โรงพยาบาลเนี้ยค่ะเราพยายามตั้งใจเต็มที่นะคะที่จะตอบโจทย์ทั้งไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามตั้งแต่แรกเกิดนะคะหรือว่าผู้สูงวัยนะคะแล้วก็เราพยายามจะ provide หลายๆเรื่องไม่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องการบริการทางด้านการแพทย์นะคะเรื่องอื่นๆเรื่องจิตใจอย่างที่ทางมิกกี้เฮาส์ที่เราก็พยายามตั้งใจที่จะให้เด็กแรกเกิดทุกคนได้สัมผัสกับสิ่งที่ที่ดีๆที่เราคัดสรรมาให้นะคะแล้วก็เอ่อเราเน้นเรื่องความสะดวกสบายนะคะเรื่องการจอดรถเรื่องการดูแลของพยาบาลของเจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะคะก็ยังไงถ้าเกิดว่าเราพร้อมที่จะดูแลทุกท่านน่ะนะคะก็ถ้าถ้าอยู่ใกล้แถวนี้หรือว่ามีปัญหาเรื่องโรคยากโรคซับซ้อนต่างๆเนี่ยก็สามารถมาใช้บริการได้นะคะโรงพยาบาลรามคำแหงสองเนี่ยเพิ่งเปิดมาเป็นปีที่สองนะคะแต่ว่าประสบการณ์ของเราเนี่ยก็ ได้มาจากโรงพยาบาลรามคำแหงซึ่งเราเปิดมา สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะก็ก็ยังไงอยากให้ทุกคนไว้ใจนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในคุณภาพของเราค่ะ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น แปดแปดแปด กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร